เก้า สัญญาณภาวะข้อเสื่อมในกระต่ายอายุเยอะ สำหรับกระต่ายที่มีอายุมากกว่า หก ปีขึ้นไปนะครับ ถือว่าเป็นกระต่ายที่มีอายุมากแล้วนะครับ ถือว่าเข้าสู่วัยชรา โรคข้ออักเสบโดยเฉพาะโรคข้อต่อข้อเข่าเสื่อมนะครับ กระดูกสันหลังเสื่อม เป็นภาวะปกติสำหรับกระต่ายที่เข้าสู่วัยชรา กระต่ายที่เป็นโรคข้ออักเสบจะมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ และแสดงอาการเจ็บปวดอย่างเห็นได้ชัดนะครับ สัญญาณของโรคข้ออักเสบในกระต่ายได้แก่ หนึ่ง ท่าเดินที่ผิดปกติ การเดินที่ไม่เหมือนเดิม สอง กระโดดหรือเคลื่อนย้ายตัวได้ลำบาก สาม กระโดดข้ามสิ่งของขนาดเล็กหรือบนพื้นผิวที่สูงได้ยาก ไม่เหมือนเดิม สี่ กิจกรรมที่ลดลง ขยับตัวน้อย ห้า ขาหลังเสียการทรงตัว ทรงตัวไม่อยู่ ลากขา หก ลดการกรูมมิ่ง โดยเฉพาะบริเวณด้านล่าง ช่วงขาหลัง เจ็ด กินอึพวงองุ่นลำบาก หรือมีอึพวงองุ่นจำนวนมาก แปด ขี้หูสะสมมากขึ้น เนื่องจากทำความสะอาดได้ลำบาก และ เก้า การอุ้มและการสัมผัสตัวกระต่าย จะแสดงอาการเจ็บปวด